สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกเมลอนปลอดภัยตามแนวทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พื้นที่ทั้งหมดมี เก้า ไร่แบ่งออกเป็น สี่ โซน โซนที่หนึ่งคือโซน หนึ่ง ไร่ หนึ่งแสน โซนที่สองคือโซนเมลอน โซนที่สามคือโซนโคกหนองนาโมเดล โซนที่สี่คือโซนสวนผสม วันนี้เรามาดูโซนสวนผสมกันนะครับ ที่โซนสวนผสมเนี่ยก็จะมีหม่อน มีราว ห้าสิบ ต้น หกสิบ ต้นเห็นจะได้ มีหลากหลายสายพันธุ์นะ ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขาก็ยังไม่ออกลูกอะนะ แต่บางต้นก็เริ่มทยอยออกแล้วนะ เวลาที่เขาจะออกลูกเนี่ยก็ต้องตัดแต่งกิ่งเขาก่อน แล้วก็ใบเขาก็จะร่วง แล้วก็แตกเป็นยอดอ่อนๆมาตามกิ่งนั่นแหละ ขยับมาใกล้ๆกันก็จะมีฝรั่งที่เป็นสีแดงอะนะ ใบสีแดง ลูกสีแดง ดอกสีชมพู ต้นโตสูงเชียวแหละ ก็จะอยู่ในโซนของฝรั่งหลากหลายสายพันธุ์มาก มีประมาณ ห้าสิบ ต้นเห็นจะได้ แต่มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะ ขยับไปใกล้ๆก็จะเป็นโซนของแก้วมังกร จะเป็นเสาของแก้วมังกรเนี่ยประมาณสองแถวด้วยกัน ระหว่างฝรั่งกับแก้วมังกรเราก็จะมีอินทผลัมปลูกสลับไปด้วยไม้ผลต่างๆ อินทผลัมเรามีทั้งหมด ห้าสิบ ต้น หลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับ มีทั้งอินทผลัมที่มาจากการเพาะเมล็ด และอินทผลัมจากการเพาะเนื้อเยื่อนะ แล้วก็ขยับไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห ปลูกควบคู่ไปกับมะกอกน้ำอะนะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ริมน้ำอะนะ ก็เริ่มออกดอกแล้ว ไกลๆนั้นก็จะมีพุทราลูกโตๆอ่ะเขาเรียกพุทรานมสดนะ ก็กำลังทยอยออกลูกแล้วเหมือนกัน แต่ผลผลิตก็ไม่ค่อยได้ทานนะครับ เพราะว่ามันจะมีหนอนเจาะอยู่ด้านใน ในโซนหลังสวนเนี่ยก็จะมีกอไผ่ซึ่งอยู่ริมที่เลย แล้วก็พวกละมุดมะยงชิดมะขามเทศ โซนนี้ก็จะมีมะม่วง แล้วก็ที่สำคัญคือมะขามกระดานนะนะ เป็นฝักใหญ่ๆ ดูสิ กระรอกมันกินทั้งๆที่ยังไม่สุกอะนะ ที่ละออฟาร์มเนี่ยมีกระรอกเยอะมาก มะขามยักษ์แบบเนี้ยแทบไม่ได้กินเลยอะนะ กระรอกเขากินเกือบหมด ฝักเขาจะใหญ่ๆอะนะ ใหญ่เต็มที่ก็เกือบศอกเลยนั่นแหละ แต่ไม่เคยรอดพ้นกระรอกอะนะ อันนี้ก็เป็นโซนสวนผสม แล้วยังมีโซนป่าสะเดา ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันอีกนะ ถ้าใครสนใจก็เชิญได้เลยนะ